ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผอ.คันชิตครับมาช่วยทาสีรั้วโรงเรียนบ้านตั้งใจนะครับ
ครับเดี๋ยวบ้านขนาดก็จะทาเหมือนกันครับ ตอนนี้กำลังหาสีอยู่
หาสีอยู่ใช่ไหมครับ จะทาสีอะไรครับ
ทาสีรั้วนี่แหละครับผม
ไม่สีอะไรสีเขียวสีแดงสีอะไร
สีเขียวครับผม
สีเขียวเนาะ
ครับต้องตัดสีน้ำมันกับสีเขียวเหล็กเนี่ยครับผม
ครับ โอเคครับ
แล้วก็สีเขียวกับสีขาว
ครับไม่ใช่สีเหาะสีเหินสีแหบสีหิวเนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
สีจริงๆนี่แหละครับ
สีจริงๆนะครับ สีทนได้
สีทนได้
โอเคครับ
ในโรงเรียนเราก็จะได้สวยงาม
ทาอย่าให้หยดครับทาอย่าให้หยด
ครับผม
ครับ
ไม่เหลือครับ เพราะว่าสีแบบนี้ <laughs> ไม่เหลือหรอกครับ ผมบอกว่าต้องมีอะไร
ไม่ได้เจิมเลยนะครับวันนี้ท่านผอ.กันชิตมาเจิมให้
เลอะแล้ว <laughs> เลอะแล้ว
เราจะทาแต่สีนะครับ เราจะไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีกันใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณครับแค่นี้ก่อนครับ
สีไม่ดี
เข้าไปดูตอนแก่เข้าไปดูตอนแก่ก็มา
ก็สีมันไม่ดี
ทำไมเธอว่าสีไม่ดีฮะภูมิ
เองพูดก็
ไอ้ทาสีด้วยไปเอามือจุ่มสีแล้วก็ทา
นั่นเร็ว
เอาไม้ชุบไปอุ่น
เยับไอ้นี่
ช่วยกันด้วย
จะเจอเลย
อีกแล้วเหรอ
อันนี้มีที่เดียวนะครับที่เราใส่โสร่งด้วยแล้วเราก็ทาสีด้วยนะครับ
ไม่ใช่พุ่งได้
เอาแฟ้มหันมานี่หน่อย เออเอา
พูดกันแบบแล้ว
ทำไมมันมัว
แอ๊กเนี่ย โอ้หอมจังสีนี่หอม
โอ้ยกันอยู่ไม่นี่
กินได้รู้ขาแบบ
ทำไม